JK โนขอนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านสวนครบจบที่แปลงเดียวนะคะ บ้านออกแนวไลฟ์สไตล์เลยค่ะทุกท่าน มีพื้นที่ให้พักผ่อน มีไฟฟ้า มีน้ำให้ใช้ มีแท้งน้ำสำรอง มีบ่อน้ำไว้เลี้ยงปลานะคะ มีห้องเก็บของค่ะ แปลงนี้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบธรรมชาติต้องการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติใช้ชีวิตอยู่กับสวนกับเกษตรนะคะ แปลงนี้ค่ะ พื้นที่ขนาดเนื้อที่ หนึ่งร้อย ขออภัยค่ะ เนื้อที่ขนาด สี่ไร่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ตารางวานะคะ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทค่ะ ครบจบในแปลงเดียวนะคะ พื้นที่กว้างๆค่ะ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ตั้งอยู่ในอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะทุกท่าน บ้านหนองทอง ตำบลวังหินลาดนะคะ มีมุมให้พักผ่อนด้วยนะคะ มีชิงช้าไว้ค่ะ มีสวนมะนาวอยู่บนพื้นที่ด้วยนะคะ สนใจสามารถนัดชมพื้นที่สอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ เพื่อคุยรายละเอียดโดยตรงจากผู้ขายนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ